ทึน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 อ้าวมาแล้วมาไรเดอร์ริวคิ ในคลิปนี้เราจะมาระเบิดตั้น นี่ครับมาไรเดอร์ริวคินะครับริวคิตัวโต ไม่ใช่กุ้งแต่คือมังกรแทน นี่นะครับ วันพุธที่ 24 ธันวาคมก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแฟนๆมาไรเดอร์และแฟนๆดาร์กอนิกคือโอเวอร์ลอดนะครับสามารถซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวเราระเบิดตั้นให้ดูว่ามีอะไรหลังกล่องบ้างก่อนอื่นก่อนไประเบิดตั้นมีแนะนำเพื่อนนะครับ BFO RP02 จาก Buddy Fight ครับ กล่องละ250เท่ากันทั้งคู่เลยนะครับโอ้โหสีเข้าธีมกันมากเลยคู่นี้ มันส้มมารามแสบตาเหลือเกินอ้าวมาดูหลังกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรยังไง เพื่อไม่เป็นการ รอช้าให้ย่ายาว นี่ ก่อนไปข้างหลังดูข้างหน้าซะก่อนครับข้างหน้าเขาเป็น ก็คือตัวหน้ากล่องอ่ะเขาจะให้ SP มา1ตัวแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่ นะเบคคอไฟฮะ หลังเขาคาดมาเส้นเดียวด้วยดีมากเลย ชอบไม่ต้องแกะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ มีใบรองหลัง ฟอยว่ามี2ใบ นี่เลย โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดอมาเลยเดอร์ไกล ไม่ใช่มาเลยเดอร์ไกลนะแทนเพื่ออะไรเนี่ยนี่ครับ นี่มัน เนี่ยไอ art แบบมีตัวสีๆก็มีแต่นี่คือเขาทำแบบ อะไรนะแบบ ขาวดำแต่ว่ามันเฮ้ยมันคลาสสิกมันเท่ว่ะ ว้าวตัวไหน โอ้โหแต่อุ้ยแต่ over สวยจัดเลยว่ะ นี่ over สวยเวอร์เวอร์ TDR เฮ้ย รอบนี้ TDR เข้ามาเป็นไฟนอลเหรอเดี๋ยวต้องมาดูกันทุกใบนะครับ จำไม่ได้แล้วมีกี่ใบ ครับส่งข้อมูลมาแล้วเปิดแล้วเลยดีกว่า secret ออกแล้วคิด จิกจากแน่นอน ลืมมี โหเฮ้ยมันเป็น Mirror World เลยว่ะ ไอตัวเริ่มเนี่ย โอ้ยสวยอะ นี่แบบฟอยเรียบนะครับตัวเริ่มมาเลอร์คิ TDR นะเป็นแบบฟอยเรียบนะครับ โอ้ยมันมีโห Mirror World มากอ้าวไรเดอร์ไกลมาอีกแล้ว ไกลแค่ไหนก็คือใกล้ ไม่ใช่ <laughs> โลกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แซวเขามาก เอาแล้ว เดี๋ยวนะเราเห็นแล้วแบบ secret ออก พี่เสือมาแล้วโอ้โหสวยมากโอ้ เฮ้ย มันลึกล้ำลึกล้ำจริงๆครับโอ้ย โอ้ยแล้วมี สะท้อน สวยจริง สวยจริงสวยจริงโอ้ยส่วนโอเวอร์ออกไปแล้ว เดี๋ยวก่อนว่ามี3ใบเปล่ามีอีกใบเปล่า ไม่กิน rate โอ้โหชอบนี่ครับ secret ไม่กิน rate นี่แหละ secret จะใบท้ายโซดาครับ นี่ไรเดอร์โซดา จะวางยังไงให้มันดูเรียบๆไม่เรียบแล้วเพราะว่า เฮ้ย Mirror World อ่ะ <laughs> มัน ไอฟอยลายเนี่ยมันแหมมันมีความ Mirror World จริงๆกระจกแตกนะ ปึ๊บ หุยอุ้ยเรื่องโอจา โอ้โหสีดำเข้มๆมาเลยนะ โอ้ย แค่บาดใจมาเลยนะไกลอยู่ด้วยกัน เฮ้ย ไกลแค่ไหนก็คือใกล้อีกแล้วพ่อหนุ่ม ต้องมีเหรอมาเลยนะไกลนี้ต้องมีเก็บสะสมไว้ อ้าวไทกะครับพี่เสือพี่เสือ พี่เสือในร่างแบบ ร่างสีขาวไม่ใช่พี่เสือในร่าง secret เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อมังกรมังกรมังกร มีหนวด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 เป็นแบบลายสีทองออกมา บอกเลยฟอยชุดนี้ จ้าบจริงจ้าบ จ้าบเท่ ไรเดอร์ไลอา เดี๋ยว <laughs> ทำไมตัวนี้ไม่ค่อยออก action ปล่อยไปเหรอนี่ มาโตขึ้น <laughs> นี่มาโตขึ้น ปากกระเบนเนี่ยชึบ อุ้ยนี่เลยครับทีเด็ดตัวนี้มาจากอนาคตนะนี่ ไทม์เว้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวส skill อีกทีตอนที่รีวิวตอนนี้เรามาแกะระเบิดกันก่อน ไทม์เว้น นี่ ของจริงของจริงหมายถึงว่าการ์ดที่ว่าเขามาทำ skin มันอยู่ DBT 11นะ ถ้าที่อ้าวโซด้าเริ่มนะซ้ำแล้ว น้องๆถามโหพี่มา <laughs> มองแล้วหน้ามันเหมือนกัน สี เดียวกันหน้าเหมือนกัน นี่ครับ Mirror World เราที่เป็นสีแค่ Mirror World เนี่ย ริวคิยังไม่ออกเลย ริวคิตัวที่มีสี ปูจ้า ปูจ้า เฮ้ แต่ละตัวนะฮะ นี่ เดี๋ยวให้พี่แก ลงมาตรง ขอต้อนรับสู่ Mirror World ฮะ ขาว <laughs> มันอะไรขาวโพลนไปหมดเลย อ่ะมังกร ชอนตะวันไม่ใช่ นี่มาแล้วพระเอกของเรานะครับแมสไรเดอร์ริวคินะครับ เด็กคอไฟ ไอ้ โอ้โหมันกระจกแตกรอบตัวจริงๆเท่เกิน เดี๋ยวนะรู้สึกยังแบบยังไม่ครบแบบยังไม่ครบ ตอนนี้เท่าไหร่นะ2 4 12น่าจะมี14น่าจะ อ่ะ พูดถึงตัวที่ ไม่ครบนี่ครับ Rider Knight ซอโดเวนโต นี่ โหมะไอ้ข้างหลังนี่มันลายกระจกก็สวยจริงๆเนี่ย Mirror World ขอต้อนรับสู่ Mirror World อ่ะ ไปกันต่อให้จบครับ ไม่ เพลินเจริญใจจริงโอ้ โอ้จ้ามาแล้วซ้ำเลย ไนท์อ่ะเริ่มซ้ำแล้วเหลืออีกตัวน่าจะเป็น secret ริวคิ มันจะสวยขนาดไหนเนี่ย อ่ะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เห็นสีสีอะไรแปลกข้างหลังไม่ใช่ไม่ใช่ ไทยกะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ยังไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ปึ๊บ เห็นอ๋อ เราเห็นสีก็ตกใจนะ ไม่ใช่นะยังไม่ใช่อ๋อวางผิดละ นี่ จะโอ้โหสวยจัดๆเลยว่ะ แวบ อ่ะไหน กับ ไลอา ไลอา <laughs> มาเลยเดอร์ไลอา ไอเดี๋ยวตัวพวกสีๆในกล่องนี้ต้องไปดูตอนคลิปรีวิวอีกทีนะ มีระเบิดอ้าว เอ๊ะยังปูจ้ามาอีกแล้ว Secret เขาทำมันเหมือนนะ comic style ป่ะ เรียกว่าไงใครรู้คอมเมนต์ทีนะ อ้าวไทม์เว้นมา แต่ไทม์เว้นนี่ครับไอตรงพื้นสีทองเขาเยอะจริงๆนะ ดูไหม ตะวันรับตะวันลัดขอบฟ้าเอ้ยไม่ใช่รับขอบฟ้าส่วนทำเว้นเรารับอะไรลัดอนาคต ตึ๊บ ตึ๊บเสือใช่ไหมเริ่มตาลายเองแล้วนะครับ กับโอจา ตึ๊บ โซดา กับ ตึ๊บปูจ้าโซดาปูจ้า เราจะออก เสียงให้เป็นสระอ้าหมดเลยอ้าวริวคิไม่ได้ละ ริวคิอ้า <laughs> โอ้ย ไปกัน ไปละสมองนะครับ อะไรอ่ะว่ามีเปิดข้าม secret ไปเปล่าไม่รู้เนี่ย ต้องไปงมหาเนี่ย ครบแถวแล้ว เฮ้ยกล่องสุดท้ายจริงดิ พูดเป็นเล่นไม่สุดท้ายแต่ว่าเกือบจะท้ายสุด secret ริวคิ โอ้โหสวยจับใจเลยครับ มันก็คือมึงทีแท้ โหตรงปากนี่คือแบบ มีลำแสงพวยพุ่งออกมา สะใจเรียนดูดวงตาซะก่อนหล่อเท่มาก โอ้โหสวยจริงครับ secret สวยจริงสวยจริง นะเดี๋ยวลืมโอ้โห และกล่องนี้บอกเลย กล่องนี้นะคือใครได้ มีทั้ง secret ทั้ง โอดินในกล่องเดียวกันเกิน โอ้โหเสือด้วย คือ โอดินเสือเนี่ยไปเช็คในข้อมูลมาจะโอดินเสือแล้วก็ตัวโอจาเนี่ยจะไม่มีในกล่องนะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีนะว่า มาจากไหนครับ โอ้โห อ่ะปูจ้า ไม่ กับโอดินโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าได้อะไรยังไงกี่ใบบ้างนะครับ ด้วยความรวดเร็ว นะนี่เริ่มที่นี่ก่อนเลยนะครับ secret ของเรานะครับก็ออกอย่างละใบ มีเสือ อืด โอเค เสือกับริวคินะครับเป็น secret มุมแดงกับมุมเงินพอดีเลย เดี๋ยวให้ดูนี่ให้ดูเงา ส่วนที่เคลือบนะครับนี่ส่วนที่เคลือบ นะครับสวยงาม สวยงามธรรมดาที่ไหน ต่อไปตัวรหัส TDR ก็จะมีริวคิ3ใบเหรอ เฮ้ยระวังผิดช่องวะเนี่ยเอาละ เดี๋ยวได้ตามหากัน ว่าไม่มีกินเลด เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้นั่นแหละว่าได้ตามหาแหละ ใน4ใบฮะริวคิ เจอ3เอาแล้วไง ต้องมี4ดิ หรือว่า ยังไงหรือว่ายังไงครับ ทำเว้น4ใบก่อนนะครับ อาจจะแอบดูยากนิดนึงนะเดี๋ยวเราขออนุญาตอัญเชิญ
พี02มาหรือยัง มาแล้วสินี่ไง
ขออนุญาตอัญเชิญอุปกรณ์ เดี๋ยวต้องไปเปิดหาทำหาใบที่ ขาดใบเนี่ย แบบ เฮ้ยไรอาก็3เหรอ พูดจ๋า4เฮ้ยได้ไกเดอร์3เอาแล้วไงล่ะ เดี๋ยวต้องนับแบบนับใบกันเดี๋ยวเอาแล้วเริ่มรู้สึก แปลกขึ้นมานะครับ อาจจะมีสักกล่องที่ลืมแน่ๆเลยเนี่ย ก็เปิดข้ามแน่เลยถ้าแหว่งแล้วทางนี้นะ ไก่3เดี๋ยวนะ ก็ไอตัวนี้ครับ มี4มี4ไปข้ามอันไหนมาเนี่ย ข้ามอันไหนไปแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวจะขออนุญาตพอสก่อนนะครับ ไปตามหาน้องนี่น้องหายไป ขออนุญาตพอสไปก่อนเราจะกลับมาอีกที เจอแล้วครับเจอแล้วครับขอให้ในการความ ผิดพลาดนะ เจอแล้วครับอยู่นู่น มังกรมาแล้วมังกรชอนตะวันเรา อุ๊ ว้ายไม่นะเลยด้านไหน บอยบินไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ ขอวางที่ปลอดภัยก่อน อ่ะริวคินี่ครับมังกรริวคิ คีเลยนะให้บวยบิน <laughs> เห็นไกลครับ แล้วก็อะไรอ่ะโอเคครบละ โอ้ยเสียวไม่ครบมาก อ่ะมา สำหรับกันตรงกลางอีกทีนะครับ ในที่สุด มันครบเดี๋ยวนอนไม่หลับแล้วเนี่ยอ่ะ ตัวนี้ครับโอเวอร์ก็4ใบ แล้วเธอไนท์ครบ ครบถ้วนนี้นะครับ มา ริวคิ ครบแล้วนะ ครบอย่างละ4แล้วนะ เริ่ม4ตัวซีเข็ดนะครับ มังกร ใส่ เจอแล้ว เดอไก่4โอจาก็4ไม่ ทำไมเป็นอะไรกับไดเดอร์ไกนะเราชอบไดเดอร์ไกมากเรา ชอบจะหล่อเท่ นี่พี่เสือโอ้ยแต่ดูดีๆพี่เสือนี่แบบ ไปอยู่4ใบแล้วสวยจริงๆนี่ต้องได้ครบ4แล้วเนี่ย โซดาครับโอจาไอโอดินไม่ใช่โอจาโอจาอยู่นู่นโอดินอยู่นี่ มีความขลังอ่ะก็เรียบร้อยครบ4ทุกอย่าง โอจ้า โอเค สำหรับไมเดอร์ลูคีนะครับก็หลังกล่องก็ตามนี้เลยตามที่เห็น เห็นนะ สวยงามนะครับ ใครสนใจก็กล่องละ250นะพร้อมเล่นเลยนะครับเป็นสาย Dragonic Overlord แล้วก็อย่าลืมเพื่อนของเราด้วยครับ Buddyfight BFORP 02 ออกวันเดียวกันกล่องสีเต็มไม่แบบมาใส่เสื้อคู่กันเลยนะ นี่ไฟแลบทั้งคู่อ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นการรีวิวแล้วก็ติดตามชมกันครับมีรีวิวทั้งบัดดี้แล้วก็ ไรเดอร์ริวคิเลยไปแล้วครับ
ออเดอร์ไทม์หมดใช่ป่ะ